สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องจะพามาทำต้มแซ่บเครื่องในรวมนะคะ พี่น้องเป็นเครื่องในหมูนะคะ ส่วนผสมของหนูนี่เครื่องเทศสมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ พี่น้องก็จะมีใบกะเพราค่ะ พี่น้องดอกข่าดอกข่านี่บ่แม่นว่าต้องใส่เนาะคะพี่น้องแต่ว่าพอดีหนูไปเอาขุดข่าเห็นว่ามีดอกข่าก็เลยจะมาใส่นำค่ะเพิ่มความแซ่บนะคะพี่น้องใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ต้นข่าค่ะ หอมแดงค่ะ ตะไคร้ค่ะพี่น้องนะคะกระซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็มะขามเปียกค่ะ ส่วนเคล็ดลับนะคะ พี่น้องเพราะว่าพวกเครื่องในรวมนะคะ ของหมูนี่ค่ะ พี่น้องมันจะมีกลิ่นกลิ่นเหม็นกลิ่นสาบกลิ่นหยังกระซังค่ะ มันก็จะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นสาบนะคะ พี่น้องแรกหนูก็จะล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ พี่น้องเกลือเนาะค่ะ ใส่เกลือเศร้าลงไปก็ใส่น้ำส้มค่ะน้ำส้มสายชูเข้านี่ค่ะ พี่น้องล้างข้าวๆออก แล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกให้มัน ให้มัน สะอาดแล้วค่ะ พี่น้องหลังจากนั้นค่ะ ก็เอามาต้มถิ่มน้ำหนึ่งนะคะ พี่น้องต้มออกให้ฟองอากาศให้อีหยังสิค่ะสร้างมันค่ะพี่น้องอันนี้คือเราบ่ได้ต้มกินนะคะเราต้มถิ่มหลังจากต้มถิ่มแล้วน้ำหนึ่งก็เอาไปล้างให้มันสะอาดแล้วเรามาเฮ็ดต้มแซ่บค่ะ รับรองว่าเมนูนี้นะคะ พี่น้องจะบ่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นเลยค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้องแล้วก็ใส่เครื่องเทศสมุนไพรเน้นๆใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะ พี่น้องนี่ค่ะเดี๋ยวหนูขอต้มถิ่มน้ำหนึ่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะฟองอากาศฟองกลิ่นมันต่างๆก็จะตีขึ้นมาเลยล่ะค่ะพี่น้องถ้าเราบ่ต้มถิ่มเนาะค่ะ รับรองว่ากินบ่ได้สาบเหม็นเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คือเพราะว่าพวกเครื่องในเนาะค่ะพี่น้องเขาเจ้าต้มไว้นี่มันก็ต้องมีกลิ่นอยู่แล้วล่ะค่ะ อันนี้บ่ต้องว่าของเขาบ่ดีนะคะพี่น้องของเขาเน้นดีค่ะ อยู่ที่กรรมวิธีการปรุงของเฮาค่ะสิเฮ็ดจั่งใดให้มันบ่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวเนาะค่ะก็เฮ็ดคือหนูบอกกับต้นคลิปนะคะพี่น้องรับรองว่าใส่ได้เอาละจ้ะเดี๋ยวหนูจะต้มถิ่มน้ำนึงแล้วเฮาเขามาต้มต่ออีกทีนึงค่ะค่ะพี่น้องหลังจากหนูต้มน้ำถิ่มน้ำนึงนะคะพี่น้องทีนี้เราจะมาทำต้มแซ่บเลยค่ะก่อนอื่นหนูใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ ปั่นหนึ่งค่ะพี่น้องแล้วก็ตามด้วย ตะไคร้ แล้วก็ข่าค่ะข่าตะไคร้นะคะพี่น้องใส่ลงไปค่ะ หอมแดง ใส่ลงไปเลย แล้วก็ดอกข่า นี่ค่ะพี่น้องใส่ลงไปต้มให้เครื่องเทศเท่าน้ำออกนะคะ พี่น้องค่อยใส่เครื่องเอ่อในรวมที่เฮาต้มล้างออกเมื่อกี้ค่ะค่อยใส่ลงไปต้มนะคะเราค่อยปรุงรสนะคะ ส่วนปรุงรสค่ะพี่น้องหนูจะปรุงนอกหม้อนะคะเพราะหม้อมันใหญ่เฮาปรุงในหม้อบ่ได้ค่ะ มันก็จะเปลืองเลยนะคะ พี่น้องกับบ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องก็จะใส่แค่ พริกป่นแล้วก็บีบบักนาวเพิ่มชูรสน้ำปลาแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือหนูคือสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะแต่สิให้เบิ่งตอนที่สำเร็จรูปแล้วเลยค่ะพี่น้องนะคะลองเบิ่ง เพราะว่านอกจากนั้นมันก็บ่มีอีหยังค่ะก็ปรุงแค่ ใส่พริกป่นลงไปหรือว่าเราอยากใส่พริกสดก็ใส่ได้ค่ะนี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆก่อนค่ะให้เครื่องสมุนไพรเขาออกคักๆก่อนค่ะจะหอมนะคะพี่น้องเมนูต้มแซ่บด้วยค่ะขาดบ่ได้คือข่าด้วยค่ะพี่น้องข่าต้องใส่ลงไปนำค่ะถ้าเราบ่ใส่ข่านี่เมนูนี้สิคาวสิความคาวความเหม็นสาบสิมาทันทีค่ะพี่น้อง นะคะ เอาละค่ะแต่ที่นี่เดี๋ยวหนูจะใส่เครื่องในรวมลงไปเลยค่ะ เอาละค่ะจะใส่เครื่องในรวมที่เราล้างไว้เสด็จน้ำแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ หนึ่งช้อนด้วยค่ะพี่น้อง เอ่อช้อนชานี่นะคะหนึ่งช้อนชานะคะช้อนครึ่งๆนี่นะคะพี่น้อง เอาละค่ะทีนี้เราเราก็รอให้มันเดือดแล้วค่อยซ้อนฟองขึ้นนะคะพี่น้องซ้อนคอนซ้อนฟองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า ถ้าเราบ่ซ้อนฟองออกมันจะมีความสาบความคาวอยู่ในนี้ค่ะค่อยๆซ้อนขึ้นซ้อนขึ้นค่ะรับรองว่าเมนูนี้ทำขายนี่แซ่บอีหลีค่ะสำหรับผู้ใดบ่มักใบกะเพราค่ะซอยต้นหอมนะคะหรือหรือว่าผักชีฝรั่งซอยใส่ลงไปค่ะแต่หนูมักแบบว่าสดร้อนๆใส่ใบกะเพราอยู่ซั่นนะคะพี่น้องอันนี้คือ เอ่อสูตรเด็ดของหนูเลยนะคะใส่ใบกะเพราสดร้อนๆนี่แซ่บค่ะนะคะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวหนูรอให้น้ำเดือดจะข้าวหนูเดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกรอบนึงมาค่ะว่าเป็นจังไดค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องมันจะมีฟองนะคะฟองพวกกลิ่นสาบเนี่ยนะคะพี่น้องเข้าก็ช้อนออกค่ะ เสน่ห์ของอาหารนะคะพี่น้องการนี้เฮาเฮ็ดแล้วเอาใจใส่ค่ะถ้าเฮาต้มๆไปซื่อๆค่ะพี่น้องมันจะมีกลิ่นบ่แซ่บนะคะอันนี้หนูก็เฮ็ดมาจนหนูหูเคล็ดลับเบิดซุอย่างค่ะพี่น้องเพราะว่าอันใดบ่แซ่บหนูก็ปรับปรุงนะคะดัดแปลงค่ะพี่น้อง เอาละค่ะทีนี้หนูก็จะใส่ ผงปรุงรสลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะกระบวยหนึ่งกระบวย นี่นะคะพี่น้องแล้วหนูก็จะเคี่ยวไปอีกเรื่อยๆจนกว่าจะเปื่อยนะคะพี่น้องเพราะว่ามีบางอันเนาะค่ะที่เป็นพวกกระเพาะพวกไส้สิมันก็จะบ่เปื่อยง่ายมันก็จะเหนียวแน่เนาะค่ะเดี๋ยวป้าที่อยู่ในแกนเพิ่นกินบ่ได้ค่ะหนูก็เลยจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปื่อยค่ะส่วนมากเวลาก็กำหนดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเอา อย่างต่ำกว่าสามสิบนาทีขึ้นไปละสำหรับหนูที่เคี่ยวเนาะค่ะพี่น้องหลังจากเคี่ยวแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูสามารถตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งว่าจะเป็นจังไดค่ะต้มแซ่บเครื่องในรวมหนูนะคะพี่น้องใส่ใบกะเพรานะคะสดร้อนๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะเป็นการเฮ็ดกับข้าวแบบง่ายๆบ้านๆเนาะค่ะ วิธีทำก็บ่ยุ่งยากปานใดดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าแต่แต่ต้นคลิปที่หนูบอกไปคือว่าต้องล้างน้ำพิมพ์ต้องล้างน้ำเกลือก่อนค่ะเอาน้ำเกลือลงไปยองยองยองแล้วก็ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปล้างให้สะอาด กลิ่นสาบกลิ่นคาวก็สะเบิดแล้วเอามาต้มออกน้ำนึงค่ะ รับรองว่าเมนูนี้แซ่บค่ะพี่น้อง เอาเนาะค่ะ ขออนุญาตเคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่ปรุงแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องหลังจากหนูเคี่ยวไปประมาณสี่สิบห้านาทีเนาะคะพี่น้องเราก็จะได้ต้มแซ่บที่กำลังนุ่มกำลังเปื่อยพอดีนะคะพี่น้องก็บ่ได้เปื่อยเกินไปเนาะค่ะแล้วก็บ่ได้แข็งเกินไปนะคะพี่น้องหนูก็มาตักใส่ถ้วยใส่ซ้ำค่ะพี่น้องบีบมะนาวเพิ่มค่ะแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปพี่น้องเอ้ยสดหอนๆค่ะ โรยด้วยพริกป่นค่ะแค่นี้นะคะพี่น้องเติมน้ำปลาชูรสนะคะปรุงรสให้ถูกปากเข้าค่ะพี่น้องรับรองว่าเมนูนี้บ่มีความเหม็นสาบเหม็นคาวเลยถ้าเฮ็ดตามที่หนูบอกนะคะพี่น้องเป็นเมนูง่ายๆเหมือนบ้านค่ะอันนี้คือต้มแซ่บเครื่องในรวมนะคะพี่น้องเป็นเครื่องในหมูค่ะพี่น้องนี่ค่ะกำลังหอนๆควนหวนๆค่ะ นี่ค่ะ บักพริกนะคะพี่น้องผู้ใดมักเผ็ดก็นี่เนาะค่ะทุบบักพริกดิบใส่ลงไปน้ำค่ะบักพริกส่วนเท่านี้แหละค่ะพี่น้องซับๆก็ได้ค่ะหรือว่าเฮาสตำลงไปน้ำก็ได้ค่ะแต่หนูชอบบักพริกป่นนะคะพี่น้องสดหอนๆเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนิดๆค่ะพี่น้องหวานนี่บ่แม่นว่าหวานน้ำตาลนะคะพี่น้องมันจะมีความหวานนิดๆของตัวมันเองนะคะนี่ค่ะเป็นต้มแซ่บเครื่องในรวมนะคะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะรับรองว่าวิธีที่หนูเฮ็ดนี่รับรองว่าบ่มีกลิ่นนะคะพี่น้องแซ่บค่ะลองเบิ่งนะคะล้างน้ำออกดีๆค่ะใส่เกลือใส่น้ำส้มคัดๆคั่นๆออกแล้วก็เอามาต้มลวกออกน้ำนึงค่ะแล้วก็เอามาล้างออกอีกทีนึงแล้วค่อยมาต้มเป็นต้มแซ่บค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดบ่มักใบกะเพรานะคะพี่น้องใบหอมนะคะหรือผักชีฝรั่งซอยๆหั่นๆลงไปค่ะก็แซ่บคือกันเนาะค่ะพี่น้องแต่หนูนี่จะชอบใบกะเพราเพราะว่ามันจะเพิ่มความแบบว่าสดหอนๆมันจะมันมันจะหอนร้อนแรงอะค่ะพี่น้องแบบกินมันมันจะแบบว่า สดแล้วมีแห้งยาวๆค่ะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องใบกะเพรานะคะใส่ต้มไก่ต้มปลาต้มหยังก็แซ่บนะคะ เอาละค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะพี่น้องขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดต้มแซ่บนะคะมาสาธิตวิธีทำว่าเฮ็ดจังไดเขาบ่มีกินสาบกินข้าวนะคะพี่น้องมา ก็เฮ็ดตามที่หนูบอกได้เลยค่ะพี่น้องมาค่ะที่นี้มากินข้าวด้วยกันค่ะต้มแซ่บเครื่องในรวมค่ะ